เขมรดิ้นหนักหลังจากยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกเป็นมรดกความทรงจำของโลก ซึ่งการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่ไทย แต่ว่ายังมีมาเลเซียมีเวียดนามอินโดนีเซียก็ได้รับรางวัลในรายการเช่นเดียวกัน ยูเนสโกมรดกเอกสาร เจ็ดสิบสี่ รายการใหม่ให้เป็นมรดกแห่งความทรงจำแห่งโลกในทะเบียนระดับนานาชาติ จึงทำให้มีเอกสารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนดังกล่าวทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบ รายการนะครับ รายการเอกสารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนใหม่เหล่านี้มาจาก เจ็ดสิบสอง ประเทศและ สี่ องค์กรระหว่างประเทศ ครอบคลุมหัวข้อต่างๆ เช่นการปฏิวัติวิทยาศาสตร์บทบาทของสตรีในประวัติศาสตร์ และเหตุการณ์สำคัญสำหรับพหุภาคีนิยมที่ขึ้นทะเบียนใหม่ มีเอกสารที่ไทยเป็นประเทศผู้ยื่นเสนอ และร่วมยื่นเสนอด้วย สาม รายการได้แก่กำเนิดสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียเฉียงใต้ สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผู้เสนอได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์และไทยเราครับ ต่อมาที่ไทยได้ก็คือต้นฉบับหนังสือสมุดไทย นันโทปะนทรสูตร คำหลวง ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ต้นฉบับหนังสือสมุดไทยจากพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม เล่มนี้นะครับทำจากกระดาษจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน้านำเสนอวรรณคดีพุทธศาสนาที่ได้รับการแปลและอธิบายขยายความโดยกล่าว ถึงพระพุทธพระพุทธเจ้าคั้นป่า นันโทพนันทนาครราโบราณนี้ครับแสดงถึงรูปลักษณ์คำที่ซับซ้อน คุณค่าทางศีลธรรมเหนือกาลเวลา และประเพณีการบันทึกต้นฉบับแบบพหุภาษานะครับ สะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีมายาวนานหลายศตวรรษ ต่อมาที่เป็นไฮไลท์และเป็นประเด็นนะครับนั่นคือพระเจ้าช้างเผือกและคลังเอกสารที่เกี่ยวข้อง พระเจ้าช้างเผือกภาพยนตร์ไทยที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยดัดแปลงมาจากนวนิยายภาษาอังกฤษที่มีชื่อเดียวกัน เป็นภาพยนตร์ขาวดำในระบบ สามสิบห้า ในระบบ สามสิบห้า มอมอที่บันทึกเสียงขณะถ่ายทำอีกครั้งนะครับ เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจของผู้สร้างนั้นในการเผยแพร่ภาพยนตร์เรื่องนี้ในระดับนานาชาติพระเจ้าช้างเผือกก่อสร้างขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองเดี่ยวจากยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับการบันทึกในยุคนั้นนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ผสมผสานเข้ากับภาษาภาพยนตร์ตะวันตกได้อย่างเชี่ยวชาญ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคอมเมนต์ของชาวไทยกันก่อนเลยนะครับโดยท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า หนังเรื่องพระเจ้าช้างเผือกเกิดก่อนประเทศกัมพูชาตั้งสิบปี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า แก่นแท้รากเหง้าหาไม่เจอเหมือนกระฝาเที่ยวเกาะต้นไม้ใหญ่ คอมเมนต์ท่านต่อมา เขมรยังเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขมรคือขอมห้าห้าห้า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หนังเรื่องนี้มีครบทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมไทยเลยแถมสร้างก่อนมีประเทศเขมรซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ก็ของเขามีที่ไปที่มาไม่ใช่อ้างโบราณบ้างดึกดำบรรพ์บ้างกำแพงบ้างแล้วอย่างนี้ใครจะเชื่อ คอมเมนต์ต่อมาครับ แปลกใจที่ประเทศบางประเทศบอกว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมแต่นำอะไรไปขึ้นทะเบียนไม่ได้สักอย่างต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับโดยท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า เป็นหนังขาวดำเรื่องเดียวกลายเป็นมรดกโลกแห่งความทรงจำนั้น ประวัติศาสตร์ของเราก็ควรจะ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวว่า ยูเนสโกนั้นอวยไทยอีกแล้วไม่แปลกใจเลยจริงๆ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมา หนังที่ยกย่องกษัตริย์ยังได้ขึ้นทะเบียนและวัฒนธรรมเขมรระใดบ้าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าหนังไทยเรื่องนี้ได้ขึ้นทะเบียนความทรงจำนั้น พระนเรศวรมหาราชก็จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆห้าห้าห้า คอมเมนต์ต่อมาครับ ประวัติศาสตร์ไทยนั้นชอบยกย่องประวัติศาสตร์ของตนเองเกินจริง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า พระเจ้าช้างเผือกก็อิงจากการรบกับพวกเราไหมแล้วทำไมยูเนสโกถึงให้ขึ้นทะเบียน คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่มันการเมืองชัดๆยูเนสโกต้องมีคนไทยอยู่เบื้องหลัง และคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายของวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า เขาทำหนังเพื่อยกย่องชาติไทยชาติของตัวเอง แต่คนรอบข้างภูมิภาคอื่นๆ กลับโดนลดคุณค่าลง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป